สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมต้นกล้วยนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็มีวิธีการแนะนำบอกวิธีการต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าเขาเจริญเติบโตแบบไหนอย่างไรบ้าง ไป เดี๋ยวพาทุกท่านไปชม โอเค ไป ครับ นี่ท่านผู้ชมครับ ต้นกล้วยที่ผมได้พาทุกท่านปลูกเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ที่คลิปที่แล้วที่ผมได้ทำไว้นะครับ ต้นนี้ที่ผมตัดนะครับ ตัดตรงนี้ไว้นะครับ เนี่ยเขาก็เริ่มผลิใบออกมานะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้ไม่ทราบใครมาตัดนะครับ เนี่ยนะครับ บริเวณตัดตรงนี้ครับ ประมาณ 45 องศานะครับ ตอนนี้เขาก็สมานแผลเขาเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะ ต้นเขา <coughs> ขออภัยครับ เขาก็ออกมาสวยงามนะครับ เนี่ยฮะ เขาเหมือนลักษณะอวบๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมีรอยแตกตรงนี้ด้วยนะครับ เนี่ย เขาสมานแผลเขาเรียบร้อยนะครับ สวยงามเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ก็เลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นแรกนะครับที่ผมทำการตัดนะครับ เนี่ยฮะ สวยครับท่านผู้ชมนะครับ เนี่ยถ้าได้ปุ๋ยสวยงามมากเลยครับ สังเกตตรงนี้แดงๆนะครับ แสดงถึงความสดชื่นของเขานะเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคนะครับ มาดูต้นที่สองนะครับ ต้นที่ไม่ได้ตัดนะครับ นี่ ดูครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้ตอนปลูกไม่ได้ตัดนะครับ นี่ฮะ ไม่ได้ตัด เขาก็ตอนนี้เขากำลังผลิใบออกมาใหม่นะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ดูความแข็งแรงนะครับ ต้นที่ตัดจะแข็งแรงมากกว่านะครับท่านผู้ชม ที่ผมสังเกตด้วยตาตัวเองนะครับ นี่ฮะ การเจริญเติบโตผมว่าที่ตัดดีกว่าเยอะนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือความเจริญเติบโตของต้นที่ผมได้ปลูกไว้นะครับ เมื่อที่ทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ เนี่ยดูความแตกต่างนะครับท่านผู้ชม ถึงแม้ต้นเขาเตี้ยกว่านะครับ ต้นที่ตัดนะครับ แต่ว่าดูความสมบูรณ์แล้วต้นที่ตัดสมบูรณ์กว่านะครับ ดูเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ โอเคครับ ในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ